ผมพาทุกคนขึ้นไปด้านบนกัน ก็อันนี้อย่างที่ทุกคนเห็นกัน ก็คือองค์พญานาคนะ ใครที่อยากที่จะมีเงินมีทองหรือว่าอยากบนบานศาลกล่าวนะ ผมแนะนำให้ทุกคนลองดู เพราะว่าองค์พญานาคทุกที่ก็ศักดิ์สิทธิ์กันหมดแล้วครับ เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไป แล้วไปชมบรรยากาศของรอยพระพุทธบาทและก็องค์เจ้าแม่กวนอิมกัน เนี่ยทุกคน อันนี้อยู่บนเขานะครับ โอ้พาทุกคนมากราบรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ที่หลวงปู่ดุลนะครับ ให้ความเคารพและศรัทธาเป็นอย่างมากนะ แล้วก็สถานที่แห่งนี้ก็น้อยคนนะครับ ที่จะได้เดินขึ้นมา แล้วก็ตอนนี้ผมเชื่อนะว่าก็มีการชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมากนะ แล้วก็ประตูของด้านในก็เริ่มทรุดโทรมไปแล้วนะครับ ตามกาลเวลา อันนี้ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ นี่ อันนี้เป็นรอยพระพุทธบาทที่หลวงปู่ดุลท่านบอกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์นะ